โอเค
Nei.
สวัสดีค่ะ วันนี้ตีน้อยก็มาดูเมืองแห่งช็อกโกแลตนะคะดูโอ้โห มีความสุขมาก
I need to buy two.
Two.
Two chocolate. I need to buy them.
โอ้ช็อกโกแลตมีเยอะแยะมากเลยนะคะ ดูนะคะ มีแต่นี่นะคะหน้านี้โอ้มีมันอร่อยทุกทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนนะคะ
Men
นะคะ
sorry.
ที่บอกว่าแซ่บเป็นยังไงตีว่าเคยซื้อแล้วนะคะ ซื้อไปฝากลูกฝากหลานนะคะ ไหนอีชทูโอ้ลูกไส้นะคะ
And one.
เวอร์วังอลังการนะคะ มีทุกรสนะคะ เราจะชอบรสไหนนะคะ
Stop.
มีทุกรสมีคุกกงคุกกี้นะคะ โอ้โห เต็มไปหมดเลยทุกคน นี่
Mom, are you coming?
นี่อันนี้อร่อย นี่นะคะ อันนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ นี่นี่อันนี้ตัวนี้จะอร่อยที่สุดนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราคอมเมนต์เดี๋ยวดูของมัน ตัวนี้จะเนี่ยค่ะ อร่อยที่สุดเลยนะคะพลาดบ่ได้พี่น้องข่อยต้องซื้อไปฝากอีแม่ข่อยนะคะ ที่จริงมันมีกล่องใหญ่อยู่นะคะ
You.
เป็นเมืองแห่งช็อกโกแลตนะคะ เมืองอร่อย โอ้โห มีทุกอย่างเลยนะคะประมาณนี้นะคะ นี่ยังเขายังไม่เอามาหมดนะคะ ทุกคนแต่มันมีอีกนะคะ มันมีเป็นรูปไข่น้อยๆนะคะ นี่นะคะ นี่ก็เป็นนี่นะคะอร่อยนะทุกคน นี่นะคะขนมโอ้ย
Nej,
ไหนไหน
det är pepparkakehus.
ลูกชายหยิบเอาอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่ถามคนที่เห็นคุณแม่เลยนะคะว่าเป็นยังไง นี่นะคะ นี่นะคะ อร่อย อร่อยจริงๆ Du må spørre for tida, du må ta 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 ta
Og vi har masse.
นี่นะคะ
Og vi har
ขาดบ่ได้เด้อปีนี้ต้องซื้อไปฝากอีพ่ออีแม่เฮานะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวตีมาจะไปซื้อผักนะคะทุกคน <coughs> ตีมาก็จะไปซื้อผักนะคะ นี่โอ้ยองุ่นองุ่นนี่มันเราต้องดูด้วยนะคะว่าองุ่นมันไม่นานเราไม่เอานะคะ อันไหนที่มันไม่น่ากินไม่เอานะคะประมาณนี้ก็มาหาดูผักด้วยนะคะ ผักตัวไหนที่ตีไม้ชอบกินนะคะ นี่นะคะ เราได้แล้วทุกคนนี่นะคะนี่ชอบกินผักโอ้มันเน่านะท่าทางจะนานแล้วนะคะ เน่าด้วยเสียดายจังเลยนะคะ ผักเน่าแล้วนะคะ เขายังไม่เอาอันใหม่ออกมานะคะ ทุกคนจริงๆวุฒจ้ะ นะคะ อย่าคอมเมนต์ที่ดู คอมเมนต์ลูก ประมาณนี้นะคะ น้องฟาดิ มาม่าฟาดิเราเด้ เออแพ่งไงลูกชายอยู่กับอี นี่นะคะนี่ก็จะเป็นโอ้เดี๋ยวเราจะซื้อ เอาอันนี้สักลูกนึงนะคะเอาไปกินอร่อยนะคะทุกคน มันจะสั่นนิดนึงนะคะภาพจะสั่นนิดนึงนะตี๋มายก็จะเอา สักหนึ่งลูกหรือสองลูกใหญ่นะคะ จะชอบแข็งๆนิดนึงนะคะโอเคนะคะสองลูกพอนะคะ นะคะ อะโวคาโด นี่นะคะ เอามาจ่ายตลาดเราไม่ได้มาทุกวันนะคะทุกคนไม่ได้มาประจำทุกวันนะคะเราก็จะซื้อนะคะเก็บไว้นะคะทุกคนนะ อะไรมันขาดมันเหลือเราก็จะซื้อไปไว้กินนะคะ ขอเที่ยวเราเที่ยวเรา น็อก ขอเที่ยวดู มันหาแพงไงอินแฮนเหรอฮัน หรือเราจะไปเที่ยวโด เอาตรงนู้นข้ามเย็น นี่นะคะมันก็จะเป็น <coughs> อันนี้ก็จะเป็นเนื้อกวางนะคะทุกคนนี่นะคะเนื้อกวางนะคะที่เขาจะกิน เนื้อกวางเลยค่ะเนื้อของแท้เนื้อกวางนะคะเนื้อกวางแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น พวกขาแกะนะคะขาแพะนะคะกวางกับนี่นะคะ นี่นะคะประมาณนี้ทุกคนเนาะราคาค่อนข้างก็จะสูงอยู่นะคะ ขาดอะไรก็จะไปแม่ก็จะพี่น้องเอ้ยนะคะมีทุกอย่างนะคะทุกคน นี่นะคะ โอเคเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวตี๋มายก็จะลงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมา ช้อปปิ้งกับลูกชายนะคะตอนนี้ยังนะคะ เราต้องรอให้ช็อกโกแลตน่ะมันมาเยอะๆก่อนนะคะทุกคนน่ากินมากเลยนะคะโอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะนะคะอันนี้พลาดไม่ได้เลยราคาเท่าไหร่เอ่ยนะคะ